เจ้านะครับสำหรับเช้าใหม่ในวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้าด้วยกันนะครับ มีโอกาสได้นำจิตใจของเรามาถวายแด่พระเจ้านะครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงครอบครอง ความคิดจิตใจของเรานะครับเราปรารถนาพระองค์เราต้องการพระองค์ และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสอนเรา ผ่านการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะมีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกันนะครับในเช้าวันนี้ เราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญ คำของพระเจ้าในพระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สี่นะครับเพลงคร่ำครวญบทที่สี่ ก็เป็น นะบทเพลงที่พรรณนานะครับถึงนะครับกรุงเยรูซาเล็มนะครับความ ยากลำบากนะครับการ เสื่อมถอยนะครับการที่เยเรมีได้มองเห็นนะครับสภาพบ้านเมืองกรุงเยรูซาเล็มที่เคยงดงาม ยิ่งใหญ่ตระการตาในเวลานี้มันกลายเป็นซากปรักหักพัง นะ มันถูกเผาถูกทุบทำลายนะครับไม่เหลือชิ้นดีประชาชนที่เคยอยู่ในเยรูซาเล็มนะครับ อย่างภาคภูมิใจก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนะผู้คนล้มตายมากมายนะครับนี่เป็น ภาพที่เยเรมีได้เห็นอยู่ตรงหน้านะครับและบทเพลงคร่ำครวญนะครับก็ เป็นบทเพลงที่ได้พรรณนาถึงนะเมื่อมองดูสิ่งเหล่านี้แล้วก็พรรณนาออกมานะครับเป็นบทกวีนะครับในเช้าวันนี้ในพระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สี่ ก็ถูกพรรณนาออกมานะครับเป็นการประพันธ์เป็นกวีออกมานะลักษณะคล้ายๆกันกับในบทที่หนึ่งบทที่สองนะครับซึ่ง แต่แต่ละข้อก็เริ่มต้นด้วยตัวอักษรภาษาฮิบรูนะครับเรียงไปทีละข้อนะครับภาษาฮิบรูมียี่สิบสอง ตัวอักษรนะครับก็มียี่สิบสองข้อนะครับก็เริ่มต้นทีละตัวนะครับเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าสังเกตบทที่สามก็จะพิเศษนะครับในแต่ละตัวอักษรก็จะนะครับ มีอยู่สามข้อนะทั้งสามข้อก็ขึ้นด้วยตัวอักษรเดียวกันนะครับเรียงกันไปนะครับก็จะมีหกสิบหกบทสำหรับบทที่สามนะครับในเช้าวันนี้นะครับเพลงคร่ำครวญบทที่สี่นะครับเราจะมีโอกาสได้มาดูด้วยกัน นะครับว่านะเราได้เห็นอะไรบ้างนะครับ พระวจนะของพระเจ้าเพลงคร่ำครวญบทที่สี่นั้นนะครับเริ่มต้นด้วยคำว่าอนิจจา นะครับ เมื่อพูดถึงนะอนิจจาเราก็รู้ได้ถึงนะครับอาการของการหมดหวังนะครับหรือว่านะเมื่อมองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเสื่อมถอยนะครับเสื่อมสลายลง นะครับมันเคยยิ่งใหญ่มันเคยตระการตรานะครับมันเคยโออาแต่บัดนี้นะครับมันถูกทำลายไปนะครับและดูเหมือนว่ามันก็เสื่อมค่าลงนะครับนั่นก็เป็นคำอนิจจานะครับ แสดงถึงความรู้สึกผิดหวังนะครับออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะมองเห็นอะไรบ้างนะครับเมื่อ ผู้เขียนนะครับได้พรรณนาออกมาอนิจจาทองคำก็หมองสีทองนพคุณก็เปลี่ยนไปอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ถูกทิ้งอยู่เกลื่อนกลาดตามหัวถนนทุกสายนะครับ ทองคำที่มันเคยเปล่งประกายนะส่องสว่างออกไปนะครับนะทองนพคุณนะครับก็ นะ เมื่อก่อนนั้นก็เป็นสิ่งที่เรียกว่ามีค่านะมันเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วมันก็นะควรที่จะได้รับการดูแลอย่างดีแต่ทำไมเดี๋ยวนี้มันหมองไปสีมันคล้ำไปนะครับนะมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับอัญมณีนะที่เป็นสิ่งที่มีค่าทำไมมันถูกทิ้งนะครับเกลื่อนกลาดอยู่ตามถนนหนทาง นะครับทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ นะครับนี่ก็พรรณนาให้เห็นภาพ นะถึงนะครับเกียรติศักดิ์ศรีที่เคยยิ่งใหญ่นะครับนะมันเคยมีเกียรตินะครับเคยได้รับการยกชูยกย่องแต่ทำไมนะครับตอนนี้มันถึงมานะกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่านะครับในข้อที่สองบอกบุตรทั้งหลายแห่งศิโยนผู้ล้ำค่าเปรียบได้กับทองบริสุทธิ์นั้นนะครับ นี่ก็คือประชากรของพระเจ้านะศิโยนหรือเยรูซาเล็มนะครับชาวเยรูซาเล็มท่านั้นนะมันเคยเป็นสิ่งที่มีค่านะครับแล้วมันก็ส่องประกายนะครับผู้คนได้เห็นนะครับแล้วก็ว้าวว้าวนะครับนะครับนั่นคือสภาพของเยรูซาเล็มแต่ทำไมบัดนี้จึงตกต่ำถึงเพียงนี้นะครับถูกอนิจจาถูกตีราคาเพียงเท่าหม้อดิน นะครับ ก็กลายมาเป็นนะครับมันเป็นของไม่มีค่านะไม่มีราคาอะไรนะครับเป็นสิ่งที่ถูกปั้นด้วยดินขึ้นมานะทำด้วย ขึ้นด้วยมือของช่างปั้นหม้อ นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นะเยเรมีย์ก็ได้มองเห็นสิ่งเหล่านี้ พี่น้องในเช้าวันนี้พระเจ้ากำลังสอนอะไรชีวิตของเรา พี่น้องที่รักเมื่อเราทั้งหลายอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเราทั้งหลายเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าทรงสร้างเราทั้งหลายอย่างงดงามพระองค์ทรงสร้างมนุษย์เราทั้งหลายทุกคนขึ้นนะครับตามแบบพระฉายของพระเจ้า พระเจ้าทรงประทานเกียรติพระเจ้าประทานศักดิ์ศรีให้แก่มนุษย์เราทั้งหลายนะครับให้เรียกว่าได้รับพระสิริของพระเจ้าความดีงามของพระเจ้านะครับพระเกียรติของพระเจ้าและพระเจ้าทรงโปรดประทานสิ่งนั้นนะครับให้กับมนุษย์นะที่เป็นสิ่งทรงสร้างที่พระองค์ทรงรักทรงเห็นคุณค่าแต่ เมื่อเขาดื้อดึง เมื่อเขาดื้อรั้นนะครับเมื่อความบาปได้ครอบงำชีวิตของมนุษย์เรา นะครับพระคำของพระเจ้าก็บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า และความบาปทำให้มนุษย์เราเสื่อมทรามลงนะครับชีวิตของเราศักดิ์ศรีสง่าราศีที่พระเจ้าให้กับเรามันก็เสื่อมทรามลงไปนะตามพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมโรม บทที่หนึ่งนะครับอ่านตั้งแต่ข้อที่สิบแปดเป็นต้นไปพี่น้องก็จะเห็นนะครับพระเจ้าก็ทรงนะครับสำแดงพระพิโรธของพระองค์ต่อความหมิ่นประมาทพระเจ้าเขาดูหมิ่นพระเจ้าโดยการสร้างรูปเคารพอะไรต่างๆนะครับความชั่วร้ายนะครับที่เอาความชั่วร้ายนั้นบีบคั้นความจริงนะครับเขาไม่ยอมรับความจริงอะไรต่างๆนะครับเขารู้จักพระเจ้าแต่ใจของเขาก็มืดมัวโง่เขลานะครับเอาสิ่งที่ไร้สาระนะครับเอาสิ่งที่เป็นรูปเคารพนะครับที่ปั้นขึ้นมาจากมือของเขาเนี่ยนะยกขึ้นมาเป็นพระเจ้านะฮะพระคำของพระเจ้าในข้อที่ยี่สิบสี่นะโรมบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสี่ก็บอกเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงปล่อยเขาให้ประพฤติตามการโสโครกตามราคะตัณหาในใจของเขา นะครับนะนั่นก็คือราคะตัณหาความบาปก็ได้เข้ามาครอบงำนะครับชีวิตของเขานะครับข้อยี่สิบหกบอกว่าเหตุนี้พระเจ้าทรงปล่อยให้เขามีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศ นะความอัปยศความเสื่อมถอยนะกิเลสตัณหาก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขานะครับและในข้อที่ยี่สิบแปดบอกเพราะเขาเห็นว่าการรู้จักพระเจ้าไม่เป็นสิ่งสำคัญพระองค์จึงทรงปล่อยให้เขามีจิตใจเสื่อมทรามและประพฤติสิ่งที่ไม่เหมาะสม นะครับเมื่อเขาดื้อดึงเมื่อเขาปฏิเสธพระเจ้านะครับจะเอาตามใจของเขาตามความคิดของเขาเองนะพระเจ้าก็ปล่อยเขาในที่สุดจิตใจของเขาก็เสื่อมทรามลงไป พี่น้องเช่นเดียวกันกับพระธรรมและเพลงคร่ำครวญบทที่สี่ที่เราได้เห็นนะครับว่าพระเจ้าก็ทรงสร้างและพระองค์ทรงยกเยรูซาเล็มขึ้นอย่างงดงามอย่างยิ่งใหญ่นะครับขอบคุณพระเจ้าเมื่อดาวิดมีหัวใจกับพระเจ้าและทุ่มเทกับพระเจ้าอย่างสุดใจโซโลมอนก็ได้สร้างพระนิเวศของพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่กรุงเยรูซาเล็มก็ถูกสร้างนะครับและตัวของเขาเองนะครับพระราชวังของโซโลมอนก็ยิ่งใหญ่โอ้อาตการตา แต่พี่น้องที่รักแต่เมื่อเขานะครับละทิ้งพระเจ้าให้ความบาปเข้ามาครอบงำชีวิตของเขาเราจะเห็นความเสื่อมถอยลงนะครับของเยรูซาเล็มนะครับและในที่สุดมันก็ถูกเผาถูกทำลายและนี่ก็นำความเสื่อมนะครับมาถึงเยรูซาเล็มและเยเรมีก็ได้นะพรรณนาออกมา พี่น้องที่รักชีวิตของเราเป็นอย่างไรบ้าง เรารู้ว่านะครับเราเองก็จมอยู่ในความบาปพระเจ้านะสร้างเราอย่างดีแต่ว่าความบาปก็ทำให้ชีวิตของเราเสื่อมลง และเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าทรงยกชูชีวิตของเรา อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับพระองค์ทรงขจัดเอาความบาปนั้นออกไปจากชีวิตของเราพระองค์ทรงชำระล้างชีวิตของเราพระองค์อยากจะปั้นแต่งชีวิตของเราให้เป็นภาชนะที่งดงามที่มีคุณค่านะครับในสายพระเนตรของพระเจ้านะพระองค์ก็อยากที่จะนะครับให้เกียรตินะครับพระเจ้าอยากจะยกชูนะครับเราทั้งหลายขึ้น นะขอพระเจ้าเมตตาและอย่าปล่อยให้ความบาปเข้ามาและครอบงำชีวิตของเราและทำให้เราทั้งหลายก็ต้องเสื่อมนะครับแล้วก็ นะพระสิริของพระเจ้าสง่าราศีของพระเจ้าก็ขาดหายไปจากชีวิตของเราขอพระเจ้าเตือนเรานะครับด้วยภาพแห่งในกรุงเยรูซาเล็มที่ถูกเผาถูกทำลายและเต็มไปด้วยซากปรักหักพังนี้อย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเลยนะครับและมันแย่แค่ไหนนะครับตั้งแต่ข้อสามเป็นต้นไปจนถึงข้อที่สิบก็ได้นะบรรยายภาพนะครับขยายความออกมาว่ามันเสื่อมมันเสื่อมขนาดไหนข้อที่สามบอกว่าแม้หมาป่ายังเอานมออกมาให้ลูกของมันดูดแต่ประชาชนของข้าพเจ้าใจร้ายดุจนกกระจอกเทศในถิ่นทุรกันดารนะครับนะแม้แต่หมาป่านะครับนะก็ผมก็ชอบดูสารคดีนะครับเกี่ยวกับสัตว์อะไรก็นะหมาป่าก็นะยังดูแลนะครับมันก็เป็นสัตว์ที่นะเรียกว่าดุร้ายเจ้าเล่ห์อะไรต่างๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งมันก็ยังมีก็คือมันก็ยังดูแลยังนะให้นมลูกของมันนะครับแม้ว่าได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ร้ายนะครับแต่ว่านะอ่ามันก็ยังดูแลลูกแต่ประชาชนนะครับอิสราเอลเป็นอย่างไรนะครับก็บอกว่าประชาชนนั้นใจร้ายนะครับเหมือนนกกระจอกเทศในถิ่นทุรกันดารนะครับเป็นอย่างไรนะครับ นะในพระธรรมโยบบทที่สามสิบเก้านะครับข้อที่สิบสามถึงสิบหกก็ได้พูดถึงนะครับบรรยายลักษณะบางอย่างของนกกระจอกเทศนะครับโยบบทที่สามสิบเก้าข้อสิบสามถึงสิบหกบอกว่าปีกของนกกระจอกเทศกระพือด้วยความภาคภูมิ แต่ปีกและขนของมันเหมือนของนกกระสาดำหรือ เพราะมันละไข่ของมันไว้กับดิน ให้ไข่อบอุ่นอยู่ใต้อยู่ในดินลืมไปว่าตีนหนึ่งอาจจะเหยียบมันแหลกและสัตว์ป่าแห่งท้องทุ่งจะย่ำมัน มันรุนแรงต่อลูกอ่อนของมันอย่างกับไม่ใช่ลูกของมัน ถึงมันจะเหนื่อยเปล่ามันก็ไม่ใยดี พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่พระเจ้าก็นะครับพูดถึงประชากรของพระเจ้านะว่านะครับเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับแม้แต่ลูกของมันนะไข่ของมันนะครับลูกของมันนะครับมันก็นะครับเรียกว่านะใช้ตีนของมันนะครับเหยียบนะครับ เหยียบลูกของตัวเองนะครับไม่สนใจไม่ใยดีนะทำรุนแรงต่อลูกของตัวเอง พี่น้องที่รักเป็นอย่างไรบ้างชีวิตของเรา เราเป็นเหมือนอย่างนกกระจอกเทศที่นี่หรือเปล่านะครับไม่สนใจนะครับนะพี่น้องก็เห็นใช่ไหมครับนกกระจอกเทศก็ตัวใหญ่ๆนะครับนะฮะแต่ว่าลูกของมันนะครับมันอาจจะไม่มีสติปัญญานะครับมันก็โง่เขลาเหยียบนะอันนู้นอันนี้นะครับไม่รู้ไม่อะไรเลยนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตานะครับเราจะไม่เป็นอย่างนั้นอาเมนไหมครับพี่น้องเออเรามาพิจารณาดูชีวิตของเราเราสนใจเราห่วงใยนะครับเราดูแลลูกของเราหรือเปล่านะครับหรือเราปล่อยปละละเลยนะครับ ไม่สนใจหรือลูกฝ่ายวิญญาณเราก็นะครับไม่ได้ดูแลขอพระเจ้าเมตตานะครับที่สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นพระเจ้าบอกว่าหมาป่ามันยังดีกว่าประชากรของพระเจ้าเลยนะครับนะในสภาพของตอนนั้นนะครับผู้คนก็อดอยากนะครับแม่ก็ทิ้งลูกไป นะครับ ใน ดูในข้อที่สิบนะครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่นะครับบอกว่ามือของหญิงที่ใจเมตตากลับเอาลูกของตัวต้มกิน ลูกถูกต้มเป็นอาหารในยามที่ความหายนะมาสู่ประชาชนของข้าพเจ้านะครับคนที่เป็นแม่นะครับก็กินลูกของตนเอง นะครับในเวลาที่นะครับมีการการด่านอาหารนะครับอาจจะเริ่มจากการกินรกของลูกนะครับแล้วก็นะเด็กเล็กๆนะครับที่เสียชีวิตก็นะก็เอามากินเนื้อนะครับ ของลูกนะครับนั่นก็เป็นสภาพที่สยดสยองที่เราก็คงจะเกินกว่าความเข้าใจของเรานะครับแต่ถ้าเรามองลึกๆลงไปอีกนิดนึงนะครับเราก็อาจจะเป็นคนที่นะ ขายลูกกินนะครับในประเทศไทยเราก็อาจจะมีนะครับลักษณะอย่างนั้นก็ได้นะครับนะเราก็เห็นนะครับว่าบางทีคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ยอมที่จะขายลูกนะของตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้นะฮะผลประโยชน์ได้ความสะดวกสบายนะพ่อแม่สบายนะเอารัดเอาเปรียบนะครับจากการที่ขายลูกไปเป็นทาสไปเป็นทาสแรงงานไปเป็นทาสของการบริการทางเพศอะไรต่างๆก็มีมากมายนะครับในปัจจุบันนะครับเหล่านั้นก็นะครับเรียกว่าจิตใจก็ เสื่อมถอยไปเห็นแก่ผลประโยชน์เห็นแก่เงินทอง พี่น้องชีวิตของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ถึงกับขายนะแต่ว่าเราก็ใส่ใจเราก็ห่วงใยเราก็ต้องการเงินนะครับเห็นเงินสำคัญกว่าลูกหรือเปล่านะครับขอพระเจ้าเมตตาในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าพูดกับเราด้วยเช่นเดียวกันลิ้นของเด็กนะครับกลับมาในข้อที่สี่นะครับบอกว่าลิ้นของเด็กอ่อนติดแนบเพดานปากด้วยความกระหายเด็กๆร้องหา นะน้ำร้องหานมพวกเด็กได้ขออาหารแต่ไม่มีผู้ใดให้เขานะครับก็สภาพนะที่เห็นอยู่ตอนนั้นนะครับเด็กก็ไม่มีอาหารจะรับประทานนะครับนะนะลิ้นนะติดแนบเพดานปากนะครับมาก็ไม่แนบปากแห้งเลยทีเดียวนะครับลิ้นก็ไม่มีน้ำลายนะครับนะเขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าอดอยากปากแห้งใช่ไหมครับนะครับก็เรียกว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาตกถึงปากถึงท้องของเด็กเลยนะครับถูกละเลย พี่น้องในสภาพประเทศไทยของเราก็อาจจะไม่ได้มีนะครับสภาวะถึงขนาดนั้น แต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับด้านฝ่ายวิญญาณ เด็กๆถูกปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับมีใครสนใจนะครับเด็กๆเหล่านั้นหรือเปล่าเด็กอาจจะร้องหาอาหารฝ่ายวิญญาณแต่ไม่มีใครสนใจนะเหมือนกับสาวกของพระเยซูนะครับก็บอกว่านะ ก็พระเยซูก็มาใช้เวลานะครับกับพวกสาวกกับประชาชนพอเด็กๆจะเข้ามานะครับก็ห้ามปรามไม่ให้เด็กๆเข้ามานะไม่มีใครสนใจนะครับที่จะดูแลเอาใจใส่ชีวิตของเด็กๆเหล่านั้นแต่พระเยซูนะครับก็ทรงนะครับเตือนแล้วก็ว่าสาวกของพระองค์นะครับอย่าห้ามเขาเลยนะครับจงยอมให้เด็กเล็กๆนั้นเข้ามาหาเรา นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะขอพระเจ้าช่วยเราด้วยเช่นเดียวกันนะหลายครั้งเราอาจจะไม่ได้สนใจนะครับเด็กๆลูกของเรานะครับหรือว่าเด็กๆมากมายที่ถูกทอดทิ้งนะครับในปัจจุบันนะผู้คนก็สนใจแต่ผลประโยชน์สนใจแต่เรื่องของนะครับวัตถุหรือว่าเงินทองนะครับขอพระเจ้าเมตตานะครับ เด็กก็จะไม่ถูกทอดทิ้งนะครับและนี่ก็เป็นสภาพของอิสราเอลในเวลานั้น นะพวกที่เคยรับประทานอาหารชั้นเลิศกลับถูกละทิ้งอยู่ตามถนนพวกที่เคยสวมเสื้อสีม่วงกลับต้องนอนบนกองขยะ นะเมื่อก่อนนั้นนะครับก็เขาอุดมสมบูรณ์นะครับกินของดีอาหารชั้นเลิศแต่บัดนี้เป็นอย่างไร นะครับบัดนี้นะครับเขาก็ต้องมานอนอยู่บนกองขยะนะครับคนที่เคยสวมเสื้อสีม่วงนะครับตอนนี้ก็มาอยู่บนกองขยะถูกทิ้งตามถนน นะครับความบาปทำให้เสื่อมลงนะครับนะเมื่อเขาสุขสบายในตอนนั้นเขาหลงละเริงละเลยพระเจ้าละทิ้งพระเจ้าทำตามใจของเขาเองแต่บัดนี้ต้องมานอนอยู่บนกองขยะถูกละทิ้งไปนะโทษทัณฑ์ของประชาชนของพระเจ้าใหญ่หลวงกว่าโทษของเมืองโสโดมนะครับแม้แต่เมืองโสโดมที่พระเจ้าทำลายไปแล้วเนี่ยยังเทียบไม่ได้เลยกับความบาปของเยรูซาเล็มนะครับนะขนาดโสโดมยังถูกทำลายไปขนาดนั้นนะแต่ว่านะครับโอ้นะครับประชาชนนะเยรูซาเล็มนั้นก็ชั่วช้ายิ่งกว่านะพวกเจ้านายนั้นบริสุทธิ์กว่าหิมะนะครับก็อาจจะ ใช้คำว่านะครับนะไม่ใช้คำว่าบริสุทธิ์จะใช้คำว่าขาวนะครับดูขาวพองนะครับดู เนื้อตัวนะครับไม่เคยนะครับลำบากอะไรเลยไม่เคยตากแดดอะไรเลยนะครับพวกเจ้านายพวกคนชั้นสูงนะขาวสะอาดนะกว่าน้ำนมนะครับพูดถึงสภาพภายนอกนะครับไม่ได้พูดถึงนะครับจิตใจภายในนะครับว่าดูเนี่ยโอ้เนื้อตัวขาวสะอาดสะอ้านนะครับนะอะไรเรียบร้อยผิวพรรณมีเลือดฝาดยิ่งกว่าสีของทับทิมนะครับโอ้มีเลือดมีนะอาจจะมีสีชมพูเรื่อยๆนะครับงดงามดังไพลินนะครับนะตอนนั้นก็มีเครื่องสำอางมีอะไรต่ออะไรนะครับอย่างดีประทินผิวนะชโลมผิวนะอย่างดูแลอย่างดีอย่างหรูหรางดงามแต่บัดนี้หน้าของเขาดำกว่าเขม่า ไม่มีผู้ใดจำเขาได้ตามถนนหนังของเขาเหี่ยวหุ้มกระดูกและซูบราวกับไม้เสียบ นะครับนี่ก็เป็นภาพเปรียบเทียบนะครับว่าทำไมบัดนี้นะถึงเป็นอย่างนี้นะหน้าตาดำใครก็จำไม่ได้ผอมแห้งซูบนะอย่างกับไม้นะครับไม้เสียบนะครับนะอาจจะบอกว่าไม้ตะเกียบนะครับทำไมเป็นอย่างนี้นะครับผิวพรรณนะครับที่เคยเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลถูกดูแลอย่างดีตอนนี้เป็นอย่างไรเล่านะครับนี่เป็นเหตุให้นะผู้เขียนนะครับก็ได้เริ่มต้นนะครับในบทที่สี่นี้ด้วยคำว่าอนิจจา อนิจจาสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงหนอผู้ที่ตายด้วยความดาบยังดีกว่าผู้ที่ตายด้วยความอดอยากซึ่งค่อยๆผอมตายเพราะขาดพืชผลจากไร่นา นะครับผู้คนก็ล้มตายด้วยความอดอยากนะอาหารการกันดารอาหารมากมายนะผู้คนก็ค่อยๆตายลงไปอย่างทรมานนะตายด้วยคมดาบก็ยังดีกว่านะตายทันทีไม่ต้องมาทรมานให้ยาวนานแต่ผู้คนนะครับที่นะขาดอาหารนะก็ล้มตายไปนะครับเด็กๆก็ ผู้หญิงนะครับไม่มีอะไรจะกินก็นะต้มลูกของตัวเองกินนะครับก็เป็น ความ เรียกว่านะครับ เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับและนะครับในข้อสิบเอ็ดบอกว่าพระยาเวห์บันดาลโทสะแล้วพระองค์เทพระพิโรธอันเกี้ยวนะจุดไฟเกี้ยวกาจของพระองค์ลงมาจุดไฟขึ้นในซิโยนเผาผลาญกระทั่งรากฐานของเมืองนั้นนะครับพระเจ้าทรงพลิกนะพระเจ้าทรงทำลายนะครับซิโยนนะครับเมืองที่นะครับเขาบอกว่านี่เป็นที่ประทับของพระเจ้านะครับเขามีความนะมั่นใจโอ้อวดนะครับนะแต่เพียงเปลือกภายนอกเท่านั้นนะครับแต่เขาไม่ได้ติดตามพระเจ้านะครับอย่างนะ ด้วยหัวใจของเขาในที่สุดการทำลายก็มาถึงนะครับบรรดาผู้คนนะชาวพิภพก็ไม่เชื่อว่านะครับคู่อริหรือศัตรูจะเข้าไปในประตูทั้งหลายแห่งเยรูซาเล็มมันมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไม่น่าเชื่อว่าเยรูซาเล็มจะถูกทำลายไม่น่าเชื่อว่าศัตรูจะสามารถเข้าไปยึดได้แต่เพราะบาปของผู้เผยพระวจนะบาปของพวกปุโรหิตที่ทำให้ผู้ชอบธรรมไหลออกนะครับหรือว่าเขาได้ฆ่าผู้เผยพระวจนะมากมายในกรุงเยรูซาเล็มที่เรียกร้องให้เขากลับใจใหม่เขาปฏิเสธพระเจ้าเขาจึงสะสมโทษไว้สำหรับเขาเองนะครับและในที่สุดเขาทั้งหลายก็เดินเปะปะอย่างคนตาบอดไปตามถนนและทำตัวเป็นมลทินด้วยโลหิตไม่มีผู้ใดสามารถแตะต้องเสื้อผ้าของเขาได้นะครับความบาปก็เต็มไปหมดนั่นเป็น ความบาปก็เป็นเหมือนเสื้อผ้านะครับที่เขาเดินไปไหนนะที่นั่นก็เป็นมลทินเพราะความบาปของเขานะเขาเป็นคนที่ตาบอด และในที่สุดนะครับนะเขาก็ ไปตามถนนและเมื่อไปตามที่ต่างๆนะครับก็นะทุกคนก็ร้องตะโกนใส่เขาบอกว่าไปให้พ้นเจ้าพวกมลทินไปให้พ้นไปให้พ้นอย่ามาถูกต้องนะนะครับนะนี่ก็เป็นสิ่งที่สภาพของยูดาห์หรือเยรูซาเล็มผู้คนที่นั่นนะครับผู้คนก็รังเกียจนะครับ ชาวเยรูซาเล็มนะครับเมื่อเขาตกต่ำไปนะครับเมื่อเขาหนีและพเนจรไปผู้คนท่ามกลางบรรดาประชาชาติก็บอกว่าพวกเขาจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้อย่ามาอยู่ที่นี่นะนะครับพี่น้องคิดถึงภาพของคนที่ล่อนเล่พเนจรไปและผู้คนก็นะรังเกียจไม่อยากจะต้อนรับนั่นคือภาพของนะยูดาห์ในเวลานั้นพระองค์เองนะครับทำให้เขากระจัดกระจายไปพระองค์ไม่สนเขาอีกเลยนะครับเขาจึงไม่นับถือพวกปุโรหิตนะไม่สำแดงความกรุณาต่อพวกผู้ใหญ่เพราะก็ทำบาปต่อพระเจ้าพระเจ้าจึงนะครับลงโทษเขานะตาของพวกเราก็อ่อนล้ามองหาความช่วยเหลือที่ไร้ค่านะครับมองไปนะที่หอเฝ้าคอยคอยประชาชาติที่ไม่อาจช่วยได้นะครับก็เฝ้าแต่เงยหน้าชะเง้อมองนะครับที่นะหอคอยเมื่อไหร่อียิปต์จะมานะครับความไว้วางใจของเขานะอยู่ในอียิปต์นะอยู่ในบรรดาพระของคนต่างชาติคนที่เขาไม่เชื่อพระเจ้านะครับเขาก็ปฏิเสธพระเจ้าไปเขามีความหวังในพระในรูปเคารพอะไรต่างๆแต่เขาชะเง้อรอคอยก็ไม่มาความช่วยเหลือเหล่านั้นก็นะไม่มานะและ นะเขาก็นะถูกสะกดรอยตามนะครับและพระคำของพระเจ้าในข้อที่สิบแปดบอกว่าเพราะจุดจบของเราได้มาถึงนะครับพวกที่ไล่จับพวกเราก็เร็วกว่านกอินทรีในท้องฟ้าพวกไล่เขาไล่กวดเราบนภูเขาเขาซุ่มคอยจับเราในถิ่นทุรกันดารนะครับก็เรียกว่าเผชิญภัยทั้งในเมืองแล้วก็ในถิ่นทุรกันดารนอกเมืองนะครับไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนศัตรูก็มาสามารถที่จะ จับเขานะครับเขาไม่สามารถหนีพ้นไปได้ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าชีวิตของเราคือกษัตริย์ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้นั้นนะครับกษัตริย์ที่พระเจ้าตั้งนะฮะให้เป็นผู้นำผู้ปกครองก็ตกหลุมพรางนะครับคนที่เขา คิดว่าจะพึ่งพาได้นะครับแล้วก็บอกว่าภายใต้ร่มเงาของพระองค์นะครับนะภายใต้พระบารมีของพระองค์เราจะดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางบรรดาประชาชาติกษัตริย์เหล่านั้นก็ล้มลงไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาอะไรได้อีกนะครับกษัตริย์ของยูดาห์นะครับก็เรียกว่าหมดสิ้นถึงเกียรติและศักดิ์ศรี พี่น้องที่รักนะนี่ก็คือผลที่เกิดขึ้นนะครับเมื่ออิสราเอลปฏิเสธพระเจ้าและหลงเจิ่นไปจากพระเจ้านะเอโดมนะครับก็ยินดีเปรมปรีนะคือเธอผู้อาศัยอยู่ในแผ่นดินอูสนะครับแผ่นดินอูสก็ถูกกล่าวถึงในพระธรรมโยบนะครับบทที่หนึ่งข้อที่นะสิบห้านะครับก็พูดถึงแผ่นดินอูสนะครับก็คงจะอยู่ในแถวๆนะครับเอโดมที่นั่นด้วยนั้นจะผ่านแล้วก็จะผ่านมาถึงเธอด้วยหมายความว่าเอโดมก็จะโดนด้วย โอ้ธิดาแห่งซิโยนการลงโทษเพราะบาปของเธอก็ครบแล้วคงจะไม่ทรงพาเธอไปเป็นเชลยอีกต่อไปนะครับนี่ก็เป็นภาพของการถูกลงโทษนะเมื่อเขาได้หลงเจิ่นไปจากพระเจ้า ธิดาแห่งเอโดมพระองค์จะทรงลงโทษเพราะความบาปผิดของเธอพระองค์จะทรงเผยบาปของเธอและเอโดมก็จะโดนด้วยเหมือนกันและพระเจ้าจะทรงเปิดเผยบาปนะครับของเอโดมเอโดมก็เยาะเย้ยคนอื่นเมื่อคนอื่นถูกนะตีสอนนะครับเมื่อยูดาห์นะครับถูกนะกวาดต้อนไปเป็นเชลยเขาก็เยาะเย้ยนั่นก็นะภัยนะการลงโทษก็จะมาถึงเขาด้วยเช่นกัน พี่น้องเราเห็นในเช้านี้จากพระธรรมบทเพลงคร่ำครวญนี้นะครับเมื่อนะอิสราเอลปฏิเสธพระเจ้าเมื่อเขาหลงเจิ่นไปจากพระเจ้าพี่น้องที่รักนะการเสื่อมนั้นก็เกิดขึ้นและนำไปสู่จุดที่ต่ำที่สุดแต่พี่น้องยังจำได้ไหมครับนะครับในบทที่สามนะครับแม้เขาจะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะของชีวิตแต่เมื่อเขาร้องเรียกหาพระเจ้า ด้วยสุดใจของเขาเมื่อเขายอมจำนนกับพระเจ้าด้วยสุดใจ นะพระเจ้าก็นะสดับฟังคำร้องทูลของเขาจากส่วนที่ลึกที่สุดนะครับและพระองค์ก็เข้ามาใกล้ในวันที่เขานะทุกข์ยากที่สุดในชีวิตพี่น้องนั่นจะเป็นโอกาสพิเศษนะครับที่เขาจะได้พบกับพระเจ้านะครับแต่ตรงกันข้ามนะเมื่อความสะดวกสบายนะครับอยู่ในนะ สภาพที่ดีอยู่ดีกินดีเขาได้หลงลืมพระเจ้าและนำมาซึ่งความเสื่อมโทรมนะครับและการพิพากษาลงโทษในที่สุดขอพระเจ้าเมตตาที่สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เตือนใจของเราอยู่เสมอให้เรานะมั่นคงในพระเจ้าไม่ว่าจะยามทุกข์หรือไม่ว่าจะยามสุขขอให้เราเดินไปกับพระองค์และพระองค์ก็พร้อมที่จะเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเราเสมอนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าและพระเจ้าพูดกับพี่น้องเป็นการส่วนตัว นะในผ่านเวลาที่พี่น้องใช้กับพระเจ้าด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ